สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop และในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนเนี่ยพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ SM นะครับตอนนี้เนี่ยคอนเสิร์ต SM เนี่ยก็เพิ่งได้มีการจัดไปนะครับแล้วก็ได้มีการพูดถึงเนี่ยมากมายเลยบนโลกออนไลน์นะครับโดยเฉพาะใน Twitter และในคอนเสิร์ตครั้งนี้เองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างสถิติใหม่นะครับสำหรับการจัดคอนเสิร์ตในประเทศเกาหลีแบบรูปแบบออนไลน์นะครับเพราะว่างานคอนเสิร์ตของ SM ในครั้งนี้นะครับทำลายสถิติยอดผู้เข้าชมเนี่ยเยอะที่สุดในคอนเสิร์ตออนไลน์ของเกาหลีเลยนะครับซึ่งคอนเสิร์ตที่เราได้พูดถึงนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่ SM เนี่ยได้มีการจัดขึ้นที่ KWANGYA นะครับนั่นก็คืองานคอนเสิร์ต SMTOWN SMCU EXPRESS at KWANGYA นะครับซึ่งก็ได้มีการจัดขึ้นไปแล้วนะครับในวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานี้เองคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตออนไลน์แล้วก็ได้มีการถ่ายทอดสดเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มของ SM Town เลยนะครับโดยจากข้อมูลเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ายอดชมคอนเสิร์ตออนไลน์ในครั้งนี้ของ SMTOWN Live at KWANGYA นะครับมีผู้เข้าชมเนี่ยมากถึง 51 ล้านสตรีมมิ่งนะครับจากทั้งหมดเนี่ย161 ประเทศทั่วโลกเลยที่เข้าชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้พร้อมกันนะครับของคอนเสิร์ต SM เนี่ยเมื่อปีก่อนนั้นนะครับอย่าง SMTOWN Live Culture Humanity นะครับโดยในคอนเสิร์ตครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มียอดผู้เข้าชมทั้งหมดนะครับรวม 35.83 ล้านสตรีมนะครับและสถิตินี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสถิติใหม่เลยนะครับที่มียอดผู้เข้าชมสูงสุดของงานคอนเสิร์ตออนไลน์ในประเทศเกาหลีนะครับโดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ SM เนี่ยก็ได้มีการเล่นใหญ่เล่นโตอลังการงานสร้างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการโปรโมตต่างๆแล้วก็การนำเอาศิลปินทั้งหมดในค่ายเนี่ยมาร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าเมื่อมีการประกาศออกมาว่าจะมีงานคอนเสิร์ตออนไลน์แบบฟรีครั้งนี้ของ SM ประกาศออกมานะครับ SM Stan ทั้งหลายเนี่ยก็ต่างตื่นเต้นแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยให้ถึงวันที่ 1 มกราคมกันมากๆเลยนะครับแถมยังมีโชว์พิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าศิลปินในค่ายรวมไปถึง DJ ในสังกัดของ SM นะครับและก็ยังมีการเปิดตัว Girl Group Unit ใหม่จากโปรเจกต์พิเศษนะครับอย่างโปรเจกต์ Girls on Top ที่ได้เปิดตัวยูนิตแรกอย่าง Got the Beat นะครับผ่านในคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกด้วยในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็มีศิลปินจาก SM ทั้งหมดนะครับเข้าร่วมนั่นก็คือแก๊ง NCT นะครับอย่าง NCT U NCT 127 NCT Dream แล้วก็ WayV นะครับที่ส่งสมาชิกตัวแทนมา 2 คน นอกจากนั้นก็ยังมี SHINee นะครับที่ส่งตัวแทนมาอย่างโอนิวคีแล้วก็มินโฮนะครับรวมไปถึง Girls' Generation ที่ส่งตัวแทนมานั่นก็คือแทยอนแล้วก็เฮยอนนั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคังตะแล้วก็โบอานะครับศิลปินรุ่นพี่รุ่นใหญ่ของค่าย SM นะครับก็ได้เข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วย แล้วก็ยังมีดงบังชิงกิซูเปอร์จูเนียร์แล้วก็ EXO นะครับที่ส่งใครมาเป็นตัวแทน รวมไปถึง Red Velvet นะครับที่มากันครบวงเลย แล้วก็อีกหนึ่งสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของค่ายอย่าง aespa นะครับก็ได้มีการเข้าร่วมงานนี้เช่นกัน แถมยังมีเหล่าดีเจนะครับเข้ามาร่วมสนุกกับงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย และก็อย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวนะครับ Girl Group Unit จากโปรเจกต์พิเศษที่ SM เนี่ยได้มีการจัดขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการเปิดตัวมา1ยูนิตนั่นก็คือ Got the Beat นะครับจากโปรเจกต์พิเศษ Girls on Top ที่จะรวบรวมเอาศิลปินหญิงในค่าย SM นะครับมาฟอร์มวงใหม่แล้วก็ เดบิวต์ขึ้นในทีมต่างๆที่มีรูปแบบคอนเซปต์ที่ต่างกันออกไปนะครับโดยยูนิตแรกเนี่ยก็ได้เปิดตัวมาในคอนเสิร์ตนี้ครั้งแรกอย่าง Got the Beat นะครับที่เปิดตัวมาด้วยเพลง Step Back นะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงกันมากมายเลยนะครับทั้งในด้านดีและก็มีกระแสดราม่าเกี่ยวกับเนื้อเพลงมาด้วยนะครับสำหรับคลิปดราม่าของเรื่อง Got the Beat แล้วก็เพลง Step Back นะครับเราก็ได้มีการทำคลิปแยกไว้แล้วเช่นกันยังไงเนี่ยใครที่อยากรู้เรื่องราวเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปนั้นได้นะครับในช่องของOMK KPOP เลยสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับการทำลายสถิติของ SM นะครับเกี่ยวกับคอนเสิร์ต SMTOWN Live at KWANGYA ในครั้งนี้นะครับหรือว่าชื่อเต็มก็คือ SMTOWN 2022 SMCU EXPRESS at KWANGYA นะครับที่เป็นคอนเสิร์ตออนไลน์แบบฟรีของ SM นะครับโดยมีการถ่ายทอดสดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของ SM เมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็มีผู้ชมเนี่ยเข้ามารับชมกันสูงมากๆจนทำลายสถิติสูงสุดในเกาหลีตอนนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูเนี่ยก็ถือว่าพลาดโอกาสดีๆไปมากเลยนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันมากๆเลยและยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีการนำมาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งไหมนะครับแต่สำหรับใครเนี่ยที่ได้รับชมดูตั้งแต่แรกเลยนะครับรู้สึกยังไงกับคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้างแล้วก็ชอบโชว์ไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆได้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับOMK KPOP แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรากันนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็ติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับอันยอง